อ่ะก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันนะ วันนี้อยู่กับผมครับ Frame วันนี้เราจะมาเล่นเกม GRANNY นะฮะ ซึ่งมีคนดูขอให้ผมเล่นโหมดยาก ก็โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวผมไปปิดการแจ้งเตือนโอเค มันเตือนมาได้ยังไงวะ อ่ะนี่ฮะผมก็ปรับนะในโหมด hard นะฮะ ปิดเพลงไปแล้วก็ปรับคุณภาพไปสูงไป ปรับโปรดีกว่า แล้วไปดูกันฮะในเกมจะเป็นยังไง อันนี้ผมมาถ่ายในอัลบั้มเอา เพราะว่า ดูก่อนด้วยซิว่ามันจะ มันจะเก็บเข้า เอส ดี card หรือเปล่า ถ้าไม่เก็บก็ ไปใช้แอปต่อ แต่ถ้าเก็บเดี๋ยวก็ใช้ไอ้นี่ต่อแหละ กากแค่ไหนก็ใช้ใช้ โอเค คุณภาพกากๆฮะ ดูกันว่าจะผ่านไหม ไป ตรงนี้มีหนังสือ โอ้ยังแหลกอยู่เลย ตรงนี้ไม่มี โอ้ย จอสะบัดบ่อยจังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกิดตรงนี้เหรอ วิ่งเลยฮะ โอเค ไม่มีเช่นเคย ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้โหมดสเปรย์โอเค จะไปโยกันต่อ คืออันนี้ผมถ่ายเป็น take สามแล้ว เพราะว่าทั้ง take สองและ take แรกนี่คือ อะไรอะ fail ทั้งคู่เลย อีกอันก็เมมเต็ม อีกอันก็เมมเต็มหมดปรับเต็มหมดเลย อันนี้ก็ take สามเรียบร้อยแล้ว นะผมว่า take นี้จะเป็น take สุดท้ายนะ เพราะผมขี้เกียจแล้ว ถ่ายมาบ่อยเกิน โอเคแล้วนี่เฟือง ต้อง เหี้ย กลับกลับ เสียงหนังเก็ตอาร์ตเยอะมาก อีกแล้ว เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เสียงเอสอัดโคตรเยอะเลย มันมีตลอดทั้งทางเลยอะคิดเอา ตอนนี้ไม่รู้ว่าแกนี่อยู่ไหนฮะ แต่ไปตามหามาดีกว่า ไปไปไป เดี๋ยวเนี่ยไว้ตรงนี้ดีกว่า มายัง ฮัลโหล โอเคมาละกว่าจะมาเนี่ย หาต่อ ตึกสองโอเค มีอะไรเพิ่มละ ตรงนั้นก็ไม่มีอะไร อืมก็ไม่มีอะไร มันจะไปอยู่ห้องห้องมุมเลยเหรอวะ ที่เราหาทุกที่เนี่ยไม่เจออะไรเลย ไม่เจอตอนนั้นก็ไม่เจอ งั้นไปห้องแมงมุมก็ได้ มันก็อีเยอะๆจริงๆเลย Weapon key โอเค น่าจะสบายใจไปเปราะหนึ่ง โอเคไป เราต้องที่มาเก็บ ไม่ต้องมาซียูเลย ไม้กระบอกปืน เฮ้ยอย่าเอาได้ไงวะ น่าเก็บน่ากลัว โอเคไป ทำไมไม่ไปจากนี้เดี๋ยวมันจะดักตรงนี้เนี่ย โกงที่หายเลย อืม โอเค กลับ อ่ายา เห็นตรงนี้มีกระบอกปืนอีกอัน เฮีย มันจักผมอีกแล้ว แม่งดักทุกที่ทุกทางจะไปไหนก็ไม่ได้ท่านเลย อืม โคตรเซ็ง แต่ไอ้แกนี่มันก็ไปดักตรงนู้นตรงนี้อีก เกมนี้มันเกิดกันไม่ไม่แน่นอนกันจังวะ อีกคนจะไปเกิดตรงนู้นอีกคนจะไปมาตรงนี้ สรุปว่าจะเกิดกันตรงไหนวะ แดงโอเค โอเค มา ปากกระบอกปืนอยู่ไหนนะผมจำไม่ได้ หรือผมไม่เคยเจอมัน โอเคมามา หาของต่อ เออ โอ้โห ยากเกิน มันยากจนไม่มีจะอะไรไปสู้เนี่ย ปืนก็ไม่ได้ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้อยากได้เลย จะผ่านยังไงวะเนี่ย ไปไปดูกันจะผ่านยังไง ดักที่ทุกทางเลยมันไปเกิดตรงไหนก่อนมันขึ้นข้างบนมาเนี่ย เอากุญแจดีกว่า เฮ้ย เลิก จะพอแล้วโว้ย โคตรรำคาญเลย คลิปนี้มาโชว์กาก ก็โชว์แกนี่โปรได้ไอ้เหี้ย โอ้ย ไม่ไปก็ไม่ไปไว้เหี้ย เอาเฮ้ย ทิ้งนี่มางี้เลยเหรอโอ้โหโคตรกวนตีนเลย นี่เกมจะเอาอะไรกับผมนะ เอ้า ฮัลโหล เจอเกมกวนตีนนี้ไม่อยากเล่นละ ไม่มีแตงโม ตายตายเพื่อนเราเนี้ย ออกทางหน้าประตูน่าจะง่าย หยิบสิ เพื่อนอยู่ด้านล่าง ไปอย่าล่วง เอา ไป เราจะเก็บของ เฮ้ย ไปไป เฮ้ยฮัลโหล เราไปไขห้องแมงมุมต่อ ค่อยมาเก็บ ไปดูก่อนว่าห้องแมงมุมมีอะไร เฮ้ย ขี้โกงนี่หว่า มันถึงสามสิบวิเหรอวะ สามสิบวิหรือสิบวินาทีวะเนี่ย โกงมาก อยู่ก็ยืน มันก็เจอแต่มุมนี้ นี่ไง แน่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  เฮ้ย อาเพีย วิ่ง อยู่แล้ววิ่ง แพ้ผมก็ไม่แปลกใจแล้ว มีของดี เอาไกด์ปืนมาใส่ดีกว่าไกด์ปืนน่าจะคุ้มค่า เพื่ออะไรครับพี่ ไม่กัน ไม่อยากโกงนะ โกง โกงกันรุนแรง โกงสุดยอด ผมปิดประตูทำไม เสียงอะไรวะ อืมอืมกับเตียพวกมึงตื่นแล้วมีเสียงแสงเลยโคตรน่ารำคาญเลย เดี๋ยวอีกสักเดี๋ยวมันก็เกิด คือผม โคตรไว เป็นการเกิดที่น่าเกลียดที่สุดในโลกที่ผมเคยเจอมาเลย อาทิตย์นี้เกิดอย่างก็สิบวิเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยก็ตายหาครับ มันมันสักรอบนึงเดี๋ยวผมค่อย พร้อมไปเปิดประตู เฮ้ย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  มันพุ่งมาอย่างบอยพุ่งมาอย่างเร็วเลย อย่างก็รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ หนึ่งนาทีก็มันก็ยี่สิบวิแหละไม่นาน ไม่นานมาก นานจริงๆ ผมไปต่อกับคนอีก ถอยไป แค่ศพมันหายมันก็เกิดแล้วมั้งเนี่ย มาทำไม แต่เกิดไม่เชื่อนะ โอเคมันเกิดจริงๆ ลุกเลย เฮ้ย มันเห็นผมได้ยังไง มันก็เพิ่งมานะ โอ้ย ไม่เป็นไรตายก็ไม่ตายก็ไม่แปลกใจแล้วคราวนี้ ทุกคนก็สงทุกคนก็ไม่แปลกใจแล้วมันโห รู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับผมเลย ถ้าจะขนาดนี้พุ่งมาหาที่ห้องผมเลยดีกว่า เนื้อกากาก เอามาทำอะไร ลูกตะกั่วก็จบแล้ว ลงไป โอ้ นั่นไง ไม่ต้องซักไซ มันซ้ำเติมผมเลยใช่ไหมเมื่อกี้ โหดูรอยรถนั่นดิ แพ้ก็ไม่แปลกถ้าเจอขนาดนี้ อ่ะ ก็สำหรับเกมนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ผมไม่ชนะก็ไม่แปลกใจ งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับคลิปหน้าก็ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ บอกมานะฮะ ส่วนคนที่ท้าผมนั้นก็ขอโทษนะที่ผมไม่สามารถชนะได้ เพราะเกมมันยากจริง งั้นก็แค่นี้นะฮะ ไปนะฮะ บ๊ายบายฮะ